ครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านสวัสดีปี 2568 นะครับ <coughs> นี้ดูพระกับท็อปนะครับ <coughs> ดูพระกับท็อปนะครับ วันนี้นำนางพญามาให้ดูหนึ่งองค์ <coughs> แห้งไปนิด ติดตามดูแล้วกันนะครับ เพิ่งได้มา มันนำสิ่งดีๆมาฝาก FC นะครับ นี่ วันนี้ครับสุดยอด ของพระนางพญาเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดูกันเป็นวิทยาทาน <coughs> ตรงนี้ก็เป็น นี่หินคกนะครับดูเนื้อนะครับ เนื้อจะมากเนื้อออกเขียว ดินเน่าครับเรียกดินเน่า อันนี้เป็นเข่าโค้งนะครับ พิมพ์เล็ก นะครับ อาจจะไม่ถูกใจใครนะครับก็ขอเข้ามาขออภัยไว้ด้วยนะครับ <coughs> นี่มี เรียกดินกองครับดินเน่านะครับ ลาเน่านะครับ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ นะครับดูเนื้อครับ พิมพ์สวยครับนี่ยังมีลายมือนะครับ มีลายมือมีรอยปีกนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับเนื้อออกเขียว พิมพ์เล็กนะครับ วันนี้สวยครับ วันนี้ <coughs> สมบูรณ์แบบนะครับ ยังเต็มทรงอยู่ยังไม่มีการชำรุดนะครับ เนื้อค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับเนื้อเขียวหินคกเรียกเนื้อเขียวหินคก วันนี้มีหน้ามีตานะครับนี่เข่าตรง เดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เข่าตรงนะ นี่มีรอยมือครับ นี่เราต้องมีรอยมือ นี่ออกเป็น เนื้อดำนิดนึงครับน่าจะเป็นหินคก นี่ลาเน่าเยอะมากเห็นไหมครับ นะสภาพสวยครับนี่เข่าตรง <coughs> มีรอยตัดเห็นไหมครับ เนื้อออกเป็นหินแล้วนะครับ เนื้อสวยมาก เก่าลึกนะครับมีคราบราเน่าต่างๆก็ใช้การได้ มือก็ยังถึงสุดดูดีนะครับก็มือนี่เป็นหลักอยู่แล้วครับเส้นต่างๆเนาะ นะใครอาจจะไม่ชอบก็ขอมาขออภัยไว้ด้วยนะครับท่านใดที่ชอบก็ กดไลค์กดแชร์ <coughs> กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้เข่าตรง มา <coughs> เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูองค์ต่อไปครับองค์ที่สามครับองค์นี้สวยเนื้อเก่า ลึกเหมือนกันมีดินกองชัดเจนครับเส้นคอตื้นๆนิดนึงเส้นโต ดูเนื้อดินนะครับเนื้อดินเป็นหลัก ความเก่านี่มันบอกได้ครับตรวจค่าได้ครับพวกนี้นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับมือ โค้งชัดเจนครับดูเข่าโค้งครับนี่ เขาเรียกเนื้อมะขามเปียกนะครับสวย ตามแบบฉบับนะครับมีการแต่งพิมพ์เล็กน้อยครับด้านหลังก็มีการแต่งพิมพ์ เข้ารูปพิมพ์อาจจะมีการใช้มาก่อนด้วยนะครับประกอบ นะครับ <coughs> ข้างลึกครับเนื้อสวยมากนะรอย ปาดเนื้อขึ้นมาครับเห็นไหมครับ มา สมมติครับเกือบจะเป็นเนื้อดำเต็มตัวครับแต่ยังไม่ถึงกับเนื้อดำจัดนะครับถ้าเนื้อดำก็จะเป็นชุดเบญจภาคีชุดใหญ่ครับ ชุดแรกชุดใหญ่นะครับชุดประสบความสำเร็จก็จะเป็นเนื้อดำ นี่เป็นเนื้อมะขามเปียกครับสวยมากครับตรงนี้นะ สมบูรณ์มากๆครับไม่มีหักไม่มีซ่อม ก็นำมาให้ดูฉลองปีใหม่กันนะครับ ท่านไหนที่ชอบก็กดติดตาม TK พระเครื่องคนไทยได้เลยครับนะครับเราก็จะมีพระสวยๆมาให้ดูกันเรื่อยๆตลอดทั้งปีครับปีนี้เปิดเดิมด้วยซุ้มกอพระนางพญานะครับชุดเบญจภาคีชุดใหญ่ๆมาดูองค์ไคลแม็กซ์ของวันนี้ครับ <coughs> เจ็บคอจังเลย <coughs> ขออภัยครับ นี่ครับในอดีตมีราคาหลายล้านบาทครับ ให้ดูครับองค์นี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับที่นำมาให้ ได้ FC ได้ชมกันนะครับ มือครับมือยังโค้งถึงเห็นไหมครับสุดปลายมือครับ ในอย่างนี้นี่สุดๆแชมป์ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากของพระนางพญาครับ เม็ดต่างๆก็ชัดเจนมากครับ จุดที่ไคลแม็กซ์ที่สุดที่มีราคาสูงที่สุดในปัจจุบันนะครับ และในอดีตนะครับ ใครดูตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ครับจะมีรอยมือขยิบเห็นไหมครับ นี่ครับเขาจะขยิบขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ จิบขึ้นมาครับนี่ครับ ราเน่าก็ชัดเจนเนื้อเน่าก็ชัดเจนนะครับเม็ดมวลสารก็ชัดเจน รอยปริครับนี่อย่างนี้ครับแท้เลย ดูง่ายครับแท้เลยครับแบบนี้ครับ นี่คือชุดเบญจภาคีที่มีราคาหลักล้านนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นได้หลักล้านเลยนะครับ ราเน่า นะครับดินกองต่างๆครับใบหน้านะครับ อวบอิ่มนะครับ สมก็เป็นพระนางพญาครับต้องสวยสง่างามอกนูน นะ อันนี้เข่าโค้งครับชุดเบญจภาคีแน่นอนครับ ตามรูปทรงครับ สวยจะจัดวันนี้จิ้มมาให้ดูกันแบบสุดๆแล้ว นะครับต้อนรับปี 2568 นะครับ สวยแชมป์เลย ถือว่าได้แชมป์เลยนะครับตรงนี้นะ ให้ดูอีกรอบนึงครับ นะครับ เฉียบเฉียบนะครับมือขยิบร่องมือขยิบนี่ครับสำคัญมากนะครับ แล้วก็เป็น รุ่นที่จัดว่า ชุดหลักล้านได้เลยครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับเพจเราด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็กดนะครับใครไม่ชอบก็ขอมาขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ด้วย บารมีของพระนางพญาครับขอให้ทุกท่าน สุขี คิดสิ่งใดประสมความปรารถนาในปี 2568 ครับร่ำรวยพูนสุขทุกท่านครับบารมีพระนางพญา จะแผ่ไพศาลมาให้พวกท่านได้ สมความปรารถนาครับขอบพระคุณครับ